ไหนดูที่ผิงผิง
อันนกเขา
ไปชัน
บินข้ามเขา
ไปอยู่กับน้องไป จะได้ถ่ายรูปกับน้อง
ใช่ของเรา แต่มอง ตัวเมียที่ปีกป๊อปป๊อปป๊อปเร็วๆตัวเมีย
ไปเลย
ที่ปีกป๊อปป๊อปป๊อปทำก่อนทำก่อนอ่ะตัวเมีย
ขนม เอ๊ะ
ที่ปีกป๊อปป๊อปป๊อป
เออ เออเห็นนะเห็นนะเออฮัลโหล ป้าป้า อ่ะพูดกับป้าป้าดิฮัลโหล
นี่เลย
เออฮัลโหลจ๋า ป้าป้าจ๋า อ่ะ
เอ๊ะ
ฮัลโหล
พี่
ฮัลโหล เออเออ เออฮัลโหล ป้าป้าจ๋า ไม่ใช่แล้ว
อ่ะทำก่อนทำก่อนเร็วผิงผิง ทำก่อนทำก่อนเร็วๆทำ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 
นะอะไรทำหน้าดิ อ่ะทำหน้าเลย
ฟัง ฟัง เปิดไปมา
เห็นปะ เอาผิงผิงดูนะก่อน
ทำดิทำดิ
ทำเร็วเร็วเร็วดูหน่อยดูหน่อย ผิงผิง ผิงผิง
เอ๊ะ ลูกไผ่อะ
ลูกใคร ฮัลโหล ฮัลโหล
เอ๊ะ เอ๊ะ
ใครอะลูก นะ
เร็วเร็วเร็วผิงเอ้ย ผิงผิง ผิงผิง
อืม
อนกเขา
บินข้างเขา
บินข้ามเขา
ใช่
ของเราได้แต่แลมองเร็ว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 
เจ๊
ตัวเมียที่ปีก
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตีปีกพับพับพับเออ
ปั๊บปั๊บปั๊บก่อนเร็วเร็ว เร็ว น้ำทายไว้เห็ดดอก
ดูท่านั่ง
มองหน้าที่ไหนไหนหมาม้าอยู่ไหนเร็วๆ
ผิงผิงอยู่ไหนลูก จ๋า
เงยหน้าเงยหน้าขึ้น
ไม่มีเสียง
เงยหน้าขึ้นเร็วๆ เงยหน้าขึ้นก่อนผิงเอ้ย
นะ
ทำไมทำไม ทำไมทำไม
เพียงบ่มา
เร็วๆเงยหน้าขึ้น นี่ดูนะทำดู ผิงเอ้ย ผิง ผิงผิง ผิงผิงจ้า
อันชัน
เฮ้ย
อืม